สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากินพี่น้อง กุ้งย่างพี่น้องกุ้งย่างหรือว่ากุ้งเผากุ้งแม่น้ำพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองพี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน ผักแกล้มกันสิมี ผักชีต้นหอมพี่น้องแล้วก็ผัก กาดขาวแล้วก็แตงกวามิมื้อนี้สิได้แบบแตงกวาหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องฝนเลยสิปอกเปลือกมาเปลือกมันจะแข็งนิดนึง มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน คันผู้ใดเข้ามารับชมคลิปของฝนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ฝนเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ มาค่ะ แซ่บๆนำกันบัดนี้มา เอาเลยเด้อพี่น้องมือเลยเด้นี่ กุ้งเผากุ้งเผากุ้งเผา กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะพี่น้อง อากาศครึมๆคืออยากกุ้งเผาพี่น้อง แล้วก็จะจิ้มลงไปในนี้เลยพี่น้องนี่เพื่อนจิ้ม ใส่เห็น คนๆเลยพี่น้อง กุ้งเผา2 กิโลพี่น้อง มีกุ้งแม่น้ำ แซ่บน้ำฝน น้ำข้นๆเลย ตัดขาว นี่จะมี แมงกินพี่น้องผักปลอดสารพิษ ตัวยังพอดีกินพี่น้อง มันมีฝนตก ฝนตกอากาศครึมๆคืออยากกุ้งเผา เผาแบบร้อนๆเลยเนาะ อันนี้ก็เผาแล้วใหม่ๆเผาเสร็จก็มา จัดใส่จานเลยพี่น้อง กำลังอุ่นๆอยู่ แซ่บๆนำกัน อ๋อรู้สึกเป็นหัวมันเนาะ หัวเดี๋ยวจะมองแสบมันเลยพี่น้องเลย มันเยี่ยมๆ หัวมันมันเลย หัวหลุดออกแล้ว จุ่มไปเลยแซ่บๆ บ่ได้แกะมานี่พี่น้องมาแกะ แกะแล้วก็กิน เลยมันจังแซ่บ แตงกวาได้แบบลูกใหญ่มากพี่น้องมัน หวานกว่านี้เนาะ เปลือกกุ้ง นั่นละ มันบางคนที่ ขยับมาทางนี้จังเนาะ แล้วก็เสียบเปลือกกุ้งวางตรงนี้ เผาแบบ บ่เกรียมมากปานใดพี่น้องแบบ เนื้อยังแบบเด้งๆหวานๆอยู่ ลองได้พี่น้อง ส่วน แซ่บๆนำกันเนื้อกำลังอัน หวานๆนิ่มๆอยู่พี่น้องบ่ให้มันสุกคักกับมันสูงคักกับมันสิ เนื้อบ่หวานบ่แซ่บปานใด มองแซ่บนะ ตรงหัวมันนะพี่น้องตรงแซ่บ ต้มปูดลงไปแล้วพี่น้อง จัดมาเพื่อพี่เพื่อน้อง หลายค่ะพี่น้อง2 กิโล2 กิโลจะกี่เบิดบ่เบิดได้มื้อนี้นะ เอามาตอนพี่ตอนน้องมากิน ข้าวนำกันมาซุ้มข้าวกับฝน หัวกุ้งพี่น้องมันเห็นปะ มัน จุ่มลงไปพี่น้องจุ่มปูลงไป ขากุ้ง ตัวน้ำจิ้ม น้ำจุดไม่ต้องคน คนที่ตำแบบ ออกรสเปรี้ยวหวาน ใช้เวลาในการแกะนิดนึงนะพี่น้อง ในการกิน เพราะว่า <laughs> ไม่ได้แกะมาแกะ สดๆร้อนๆ แกะเสร็จ กินเลยพี่น้องโตรุดลงไปแล้ว โตรุดลงไปแล้วพี่น้อง โตลง แรง แกงยักษ์มือเลย มันเลอะปาก กินไปเลยก็ฮื้อเหมือนกันแหละพี่น้องแซ่บ <laughs> แต่ภาษาอีสานเขาก็อื้อฮือเหมือนกันแหละพี่น้อง แซ่บหลายบางทีเขาบอกอื้อฮือไปค่ะ แซ่บ กุ้ง <coughs> ตัวกับหัวมันก็สิหลุดออกจากกันนะพี่น้อง มากๆได้หัวมันนี่พี่น้องมัน เปิดคลิปมาปากแดงใจไว้เลยพี่น้อง กินไปกินมา <laughs> รีบออกเบิดแล้ว กินไปกินมาปาก ชิดปากดำเลยพี่น้อง โอ้ยเบื่อพี่น้อง เหนียวตุยตุยเลยเอาแบบข้นๆเลย แกงกับผักกาดขาวพี่น้องกรอบ แต่วันมีแมงต้องเบิ่งก่อนพี่น้อง มันมีหยำถึงแมงบง อร่อย แม่พี่น้อง มันอยู่ในหัว จุ่มลงไปเลยพี่น้อง จุ่มปูด รสชาติแซ่บพี่น้อง สาธยายบ่ถืก คันผู้ใดเคยกินกุ้งเผากุ้งย่างก็สิรู้ถึงรสชาติมันเลยพี่น้องอะ ให้ย่างใหม่ๆนี่แซ่บเลย หอมๆ มันเนื้อ เพิ่นเอาแบบสุกบ่คัก เนี่ยกำลังมันหวาน หัวมันหลุดออกแล้วพี่น้อง หัวมันหลุดออกจากตัวแล้ว ขามัน คือขากุ้ง พี่น้อง จุ่มลงไปทั้งขาทั้งหัวเลย ครับ จะแมงพี่น้องเอ้ย แมงกินซะส่วนใหญ่ วันนี้ไม่เน้นผักเท่าไหร่นะพี่น้อง วันนี้เน้นกุ้ง คำใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยนวลนวลนวลนะ มัน เลอะมันกุ้งเนาะ มันไม่ล้างไม่สะอาดเลย มันเลอะมันกุ้ง แซ่บ ได้ค่ะพี่น้องเริ่มจะอิ่มแล้ว กุ้ง2 โลบ่เป็นหน่อยเลยพี่น้องนะ หัวมันมันพี่น้องอะ ยอด แซ่บคักพี่น้อง กินบ่เบิด เหลือหน่อยนึง อิ่มคัก เนื้อกุ้งมันหวานเย็นๆพี่น้องแซ่บๆ เอาพี่พันหอมมาซุปกัน ไม่บ่กินข้าวแลงก็มาซุปกุ้งกับฝนเนาะแซ่บคัก กุ้ง2 กิโล บ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ย หลายคัก ค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เขามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะ จังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ฝนนำเด้อค่ะ แล้วมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บๆไปละเมนูกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าก็สิพามากินแนวแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ